ค่ะดิฉันนางสาวกนิกาคาศรีนะคะ เป็นลูกจ้างโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ได้ดูแลเกษตรกรในเขตพื้นที่ตำบลท่าบุญมีนะคะ อันนี้คือนายธนเศรษฐ์ภูวการจนาลัยนะคะ คือเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อธนเศรษฐ์ภูวการจนาลัย ได้เข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ผมได้เข้าร่วมโครงการอยู่ 3 ไร่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยได้ทำการขุดสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 25 คูณ 40 เมตรนะครับ ตอนนี้หน้าฝนนี้คาดว่าน้ำเนี่ยจะได้เต็มสระพอดีนะครับ ก็สามารถปล่อยพันธุ์ปลาลงมาได้นะครับ ตอนนี้ได้เริ่ม ทำปลูกต้นกล้วยนะครับ แล้วก็จะมี ต้นตะไคร้แล้วก็ แพลนว่าจะปลูกพวกไม้ยืนต้นต่างๆนะครับละแวกนี้ด้วยครับผม
ค่ะแล้วพี่มีแผนโครงการที่ว่าจะ ทำการเกษตรอะไรต่อคะหลังจากนี้
ในช่วงต่อไปเนี่ยก็จะทำนานะครับ
ค่ะ
ก็จะทำอยู่ที่ประมาณ 2 งานด้วยกันครับผม
ค่ะพื้นที่ของพี่นะคะ แบบนี้นะคะ เหมาะที่จะทำเป็นนาดอนนะคะ ตอนนี้ก็คือเข้าสู่ฤดูฝนนะคะ ข้าวที่เหมาะที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นข้าวมะลินะคะมะลิ105ค่ะ สามารถปลูกในนาดอนได้ค่ะ ดูแลง่ายค่ะ
ครับผม ส่วนนี้นะครับก็จะออกแบบไว้สำหรับทำเล้าไก่ นะเพื่อที่จะเลี้ยงไก่ไข่